Everest สิบนะครับผมก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ชอบรถรุ่นนี้ และเจาะจงมาเฉพาะรถรุ่นนี้เลยทำไม Everest ถึงเป็น twin tube นะมีจุดวางน้ำให้เยอะมากนะครับ บางรุ่นมี สอง จุดนะครับ แค่คู่หน้าข้างหลังก็ไม่รู้จะวางที่ไหน สวัสดีครับอาร์ตนะครับจาก Car Project นะครับผมสำหรับ Car Project อี พี นะครับผมผมก็เลือกรถ เจ็ด ที่นั่งที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Ford นะครับ รุ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่นึกถึงเนาะเพราะว่าเราก็จะไปซื้อ Everest Sport กันนะครับ Sport บวกแพ็กเกจนะฮะให้มันได้ออปชั่นสูงๆเลยนะครับ แต่นะครับจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ชอบรถรุ่นนี้ และเจาะจงมาเฉพาะรถรุ่นนี้เลยนะครับไม่มองรุ่นอื่น ให้เอา Sport Pack ก็ไม่เอาจะเอาแต่รุ่นนี้นะฮะ Everest สิบนะครับผมราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท บวกอีก หมื่นสองพัน นะครับ จะได้ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพัน บาทนะฮะเป็นสีขาวมุกของรุ่นนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้มีฟังก์ชันมีออปชันอย่างไรบ้าง และจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งในคลาสที่แบบเริ่มต้นไหมนะครับผมมีอะไรบ้างในรุ่นเริ่มต้นอันนี้นะพอใจที่จะซื้อรุ่นนี้ไหม เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นที่รุนแรงมากนะครับ จากล้านสามที่พูดไปเมื่อกี้เนาะเหลือล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท นี่คือราคารถให้แล้วนะครับ ไม่ต้องมาต่อรองอีก ทาง Ford เขาจัดให้แล้วราคานี้ ออปชั่นเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ด้วยเบอร์ด้านล่างเบอร์ผมเอง แอดไลน์ได้โทรเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับการออกรถยนต์ Ford ได้นะครับ ประจำอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ตลอดไปนะครับ ยังไม่ออกไปไหนเนาะ <laughs> นะครับโอเคมาเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนสำหรับคันนี้นะฮะ Everest สิบ หรือ Everest รุ่นต่างๆที่ไม่ใช่ไทเทเนียมเนาะนะครับ ก็จะมีน้ำหยดนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะรถเพิ่งไปล้างมานะครับล้างเพื่อมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมเลย แล้วก็ขอให้คันนี้นะครับเป็นแนวทางในการตกแต่งอีกหนึ่งคัน แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจรถ Everest สิบ ด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดติดตามนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่อง Panther นะครับ สองจุดศูนย์ Panther ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบล็อกพื้นฐานของ Ford แล้วในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องชนิดเดียวกันกับกระบะ เครื่องพื้นฐานก็คือ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เทอร์โบเดียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดให้มามากมาย สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ก็เพียงพอที่จะแบกน้ำหนักรถรุ่นนี้นะครับ สอง ตันกว่าๆนะฮะ ผมว่าเพียงพอเนาะ แล้วก็รอบต้นก็ถือว่าไม่ได้หนืดมากเกินไปนะครับ ใช้งานได้ปกติชีวิตในเมืองเร่งแซงก็ได้นะครับ มาดูกันที่เครื่องยนต์เนาะเขาทำเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ขนาดเล็กเนาะเครื่องแค่ สองพัน ซีซี แน่นอนนะตอนนี้ผมก็ได้ศัพท์นี้แล้วก็ใช้ศัพท์นี้ไปเรื่อยๆเนาะเล็กแรงนะครับกับตัว Ford ในปัจจุบันนี้ที่เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดียวนะครับ เครื่องที่เล็กและแรงเนาะสิ่งสำคัญของรถคันนี้ก็คือระบบระบายความร้อนด้านหน้าเป็นตัวระบบควบคุมแบบไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมพัดลมนะฮะจะเหมือนกันทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีทำให้ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่โหลดรอบเครื่องไม่แกว่งนี่คือข้อดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมอ่ะแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ สิบสอง โวลต์นะครับกำลังไฟเขาจับคู่กับตัวไดชาร์จ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ทำให้มันมีการจ่ายไฟเข้าไปในรถเนี่ยเสถียรมากๆเลยนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ยังมีข้อดีที่ทำให้สตาร์ทติดได้ง่ายในอุณหภูมิต่ำนะฮะนี่คือแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับราคาโอเคอาจจะถ้าใครที่เล่นรถก็จะรู้ว่าราคามัน เจ็ด แปด เก้าพัน นะครับแล้วแต่สเปคเนาะแต่ก็ราคาอยู่ราวๆนี้แต่อายุการใช้งานก็ สองปีครึ่งไปถึงอยู่นะครับเป็นพื้นฐานของเขานะครับ อ่ะมีอะไรอีกคันนี้ระบบ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแต่ตัวเบรกก็ยังคงเป็นเบรกไฮดรอลิกหรือเบรกที่ใช้ปั๊มลมอยู่นะครับไม่ได้มีตัว e-brake เนาะเพราะว่าคันนี้ไม่ได้มีระบบ Adaptive Cruise Control เข้ามาให้แต่ก็ยังมี Cruise Control นะเอาไว้ให้ขับเคลื่อนตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับก็คือ Everest เทน คันนี้มีเหมือนกันนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ก็โดยรวมประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ไม่ไม่ใหญ่เครื่องยนต์เล็กแรงนะครับ <laughs> นะฮะ อ่ะ สีขาวมุกนะนี่คือขาวมุกนะเพิ่ม หมื่นสองพัน ที่แจ้งไปต้นคลิปเนาะเป็นสีเดิมโรงงานแล้วทีนี้เรามาดูพื้นเดิมของรถคันนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม Multi Reflector นะครับ ก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่มี Daytime วิ่งเข้ามาให้ตรงนี้นะ เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Ford ณ ปัจจุบันนี้แล้วนะครับ การตกแต่งของคันนี้นะฮะ ชุดคู่บ้านคู่เมืองของ Everest ก็คือ Victor นะครับ แต่ Victor ปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยเจอกับกระจังหน้า Victor เราจะเจอกับกระจังหน้าที่เป็น ฟอร์ด ทีเนี้ยพอมีกระจังหน้า Victor เข้ามา ลูกค้าเห็นเยอะขึ้นเขาก็มองว่ามันสวยนะครับทำให้รถที่ จากแต่ก่อนเราเห็นว่ามันดุกับกระจังหน้า ฟอร์ด เมื่อเจอกระจังหน้า Victor เข้าไปนะครับมันจะทำให้รถดูไม่ดุมาก แต่ยังคงความที่เป็นสปอร์ตนะเออถ้าถ้าพูดถ้าดูดีๆก็คันนี้จะแต่งให้มันดูคล้ายๆกับ Everest Sport ที่มันมีความตัดดำนะครับ นะเพราะว่า Everest Sport เขาจะลายเส้นเขาจะเป็นสีดำเนาะแต่เทนเนี่ยพื้นเดิมมันจะเป็นโครเมียมหรือสีตัวรถบ้างนะครับแต่คันนี้ก็ทำให้มันเป็นแนวออกไปทาง Everest Sport นิดหนึ่งนะครับตัวหนังสือตัวฝากระโปรงเนี้ยอันเนี้ย ติดเพิ่มนะครับ ติดเพิ่มสั่งผมติดให้เพราะว่าเดิมไม่มาไม่มีมานะครับแล้วก็สั่งติดได้เป็นของคำว่า Everest นะครับหรือจะใส่เป็นเทนก็ได้นะผมก็ว่าเท่ดีนะนะครับผมอ่ะกลับมาที่กระจังหน้าต่อตัวกระจังหน้า Victor นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับตรงนี้สามจุดนะครับผม หรือและก็ติดม้าเข้ามานะครับซึ่งไม่ติดม้าก็ได้นะครับถ้าติดม้าก็อาจจะสุ่มเสี่ยงโดนตำรวจเนาะ <laughs> ถ้าไม่ติดก็ดีไปนะครับหยอกนะคือม้าเนี่ย นอกจากมันจะให้ feel เหมือน Ford Mustang นะครับ เราติดเพื่อบุญบารมีนะครับ ติดม้าเพื่อฮวงจุ้ยนะ แล้วเป็นม้าสีทองด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมก็ผมก็แซวเล่นนะครับ แต่ว่าเอออยากจะติดก็ได้เพื่อเพิ่มกิมมิคให้กับตัวกระจังหน้านะครับ หรือถ้าใครจะปล่อยโล้นก็ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าแนวทางการตกแต่งของเจ้าของรถแต่ละคันดีกว่านะครับ ว่าจะชอบแบบไหนนะครับผมส่วนด้านข้างนี้ไฟตรงนี้นะครับ จริงๆ ถ้าแกะออกมามันจะเป็นเป็นไฟนะครับ สีขาวเขาเขียนเลยว่าสีขาวนะ แต่นี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ซึ่งเวลาตัวนี้ไฟตัวนี้ติดอ่ะมันจะทำให้เวลาเรามองมองรถทีนี้ถ้าเรามองจากด้านหน้า หรือรถที่วิ่งนำหน้ามองผ่านกระจกมา จะเหมือนกับว่ามีอะไรกำลังมองรถเราอยู่ หรือจ้องมองเราอยู่นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเหมือนไฟ มันเหมือนแววตาสักหนึ่งแววนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยนะผมแล้วอันนี้ผมถือว่าผมชอบส่วนตัวนะนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูว่ามันติดไหม เพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้แบบเต็มระบบเนาะนะฮะ เห็นไหม ก็จะติดออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะนั่นแหละ นี่คือไฟที่มากับกระจังหน้าเขานะครับ เปรียบเหมือนดวงตาน้อยๆหนึ่งดวงนะฮะ ผมชอบมากนะครับ แต่ก็ลูกค้าก็แล้วแต่ว่าจะใส่ตัวนี้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากได้ออกแนวดุๆก็เป็น Ford ไปเลยนะครับผม กันชนด้านล่างเป็น Victor นะครับ ก็คือคันนี้ Victor Set นะครับ ติดทับเข้าไปเพื่อให้รถมันดูมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะครับนะไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้ยังใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวที่ติดใส่พวก Sport Pack ไทเทเนียมเหมือนกันหมดเลยที่เป็นชิ้นเดียวกัน เพราะว่าด้านหน้าเขาก็จะเว้าในตัวของกล่อง Adaptive ที่รุ่นนั้นๆมีนะครับ มาดูด้านข้างกันนะฮะ ข้างนี้ก็คือซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อ Victor นะฮะทั้งเซ็ตก็คือใช้สั่งมาเลยว่า Victor Set นะครับ ก็จะทำเป็นสีดำเงาแบบนี้นะฮะหรือถ้าใครชอบเป็นสีดำด้าน เพื่อให้มันตัดกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์คันนี้คือขาวมุกแล้วก็ดำเงานะครับ ถ้าดำด้านก็จะลดความสปอร์ตลง แต่จะได้ความดุความเท่ขึ้นมานะครับ แลกกันแล้วแต่รสนิยมเนาะอ่ะล้อยางล้อยี่สิบเดิมของ Everest สิบเขาจะมากับล้อขอบสิบแปดนะครับ แน่นอนนะฮะล้อยี่สิบมันใหญ่ มันสวย มันดูเต็มนะครับ ยางมันบางลงนะฮะ อันนี้คือการแต่งรถโดยพื้นฐานเนาะ แต่ลวดลายนะครับ ก็จะเป็นลายนี้ ลายที่เขาเรียกว่าก้าน Y หรือถ้าเป็นเวกก็ วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ศูนย์หนึ่ง เป็นลายมาตรฐานที่ถูกหยิบ เอามาใส่ในรถ Everest กันนะปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ Everest หรอก ยี่ห้ออื่นเขาก็ใส่ลายนี้กันมาเยอะแล้วบ้างแล้วนะครับผมก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบรนด์แบบไหนนะครับ ซึ่งในแต่ละแบรนด์ก็จะมีเขาเรียกว่ารายละเอียดเล็กๆ ที่มันแตกต่างกันนะ อย่างถ้าเป็นแบรนด์อื่นร่องนี้อาจจะกว้างขึ้นนะครับ ซี่มันอาจจะเล็กลงอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่การออกแบบของเขาเพื่อให้มันไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการ copy นะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ตัวสเปคล้อนะครับ ล้อเป็น flow forming เนาะที่มีน้ำหนักเบานะครับ มีให้เลือกหลายสเปคนะ มี flow forming ครับ มี forged เนาะ ซึ่งกรรมวิธีการผลิตและความแข็งแรงก็จะแตกต่างกัน ราคาก็แตกต่างกัน ยางใส่เป็น all terrain นะครับ เป็นยาง all terrain นะฮะ หน้ายางก็ใหญ่ แก้มยางก็อ้วนหน่อยนะครับ ให้มันดูเต็มเนาะ ดอกยางก็พร้อมวิ่งได้ทุกพื้นสภาพพื้นถนนนะครับ จะลุยก็ได้ จะวิ่งทางดำก็ได้นะครับนะช่วงล่างของ Everest นะ ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นโช้ค twin tube นะครับ หลายหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Everest ถึงเป็น twin tube อันเนี้ยผมได้ลองขับและลองวิเคราะห์พิจารณานะครับ ว่าทำไมมันต้องเป็น twin tube เนาะ เพราะว่า twin tube เนี่ยมันมีความนุ่มมากกว่าตัวที่เป็น monotube monotube มันจะมีความแข็งนะครับ แต่เรื่องระบายความร้อนอะตัว monotube มันทำได้ดีกว่า แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความแข็งของ feeling นะครับ ทาง Ford ก็เลยเอาโช้ค twin tube เนี่ยใส่เข้าไปใน Everest เพราะว่ามันเหมาะกว่า มันเป็นลักษณะรถมันเป็นรถครอบครัวมากกว่าที่จะเป็นรถกระบะนะครับนะฮะในตัวช่วงล่างเขานะครับผมอ่ะปีกนกบนล่างปกติอยู่แล้วเนาะดิสเบรกสี่ล้อนะครับ มี เอ บี เอส มีระบบที่ควรจะต้องมีกระจายแรงเบรกนะครับ อะไรทุกๆอย่างเนี่ยมันมีหมดเลยใน Everest สิบ เปรียบเหมือนรุ่นพี่ต่างกันแค่ Adaptive Cruise Control แค่นั้นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทีนี้เรามาดูกันชุดแต่งอื่นๆนะครับผม ด้านบนหลังคาก็ wrap ดำนะครับ ตัวรวมถึงกระจกข้างก็ wrap ดำมือเปิดประตูก็ wrap ดำนะครับ เพื่อให้มันเป็นคอนเซปต์ขาวดำนะครับ ก็เก็บงานมาได้สวยเนาะบันไดเดิมโรงงานนะครับ คือบันไดเนี่ยผมว่านะ เป็นบันไดที่ ถือว่าทำออกคือมันใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ นี่ก้าวขึ้นรถนะครับก้าวขึ้นรถก็คือ คือก็เต็มเท้าอยู่พอประมาณนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติไม่ไม่เล็กเกินไปเนาะขึ้นรถง่ายลงรถง่ายนะครับ แล้วก็มีการลื่นให้อยู่แล้วที่บันไดเนาะส่วนระบบประตูอีกทีนึงระบบประตูนะครับ การเปิดประตูการล็อกประตู กุญแจมาเป็นรีโมทเนาะมี smart keyless นะครับ เราล็อกเลย ล็อกแล้วนะครับ อันนี้เราไม่ได้ตั้งให้กระจกพับนะครับ แต่มันล็อกจริง นี่นะฮะแล้วเราจะเปิดเราก็ล้วงปั๊บก็เปิดได้นะครับ มาเช็คที่ข้างหลังนะฮะถ้าเช็คข้างหน้าปุ๊บมันก็จะแตะปุ๊บล็อกล้วงปุ๊บเปิดเลยนะครับนะแล้วก็ตัวกุญแจเขาก็ยังมีเมื่อถ่านหมดหรือแบตหมดก็เอามาใช้ไขได้นะครับผมอ่ะที่สำคัญนะครับ คือรถพวกนี้นะครับ มันจะต้องเป็นรถครอบครัวเนาะ จะต้องมี อาจจะยังไม่มีลูกแต่อาจจะแบบกำลังสร้างครอบครัวนะครับ สิ่งที่สำคัญที่มันจะต้องมีเลยคือ อันนี้นะฮะ นี่ ปั๊บ ตรงนี้นะครับ ขออนุญาต ก็คือ ตัวล็อกเด็กนะครับ เบาะเด็กก็คือ ไอโซฟิก นี่ นะครับ ตรงนี้ นะฮะ รถครอบครัวเนี่ย มันจะต้องมีเนาะ จริงๆ รถกระบะฟอร์ดก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ใครที่มีลูกหรือแบบลูกตัวน้อยนั่งคาร์ซีทเนี่ยเราก็สามารถปักลงไปได้เลยนะครับ ใช้งานได้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้จะพูดเนาะ แล้วลืมก็คือไอ้กุญแจเนี่ยมันเอามาเป็นนี่ล็อกเด็กนะครับ เด็กบ้านไหนซนนะครับ หรืออาจจะไม่ซนแต่กลัวลูกเปิดนะครับ เราเสียบเข้าไป นะ แล้วก็ล็อกนะครับปุ๊บ อันเนี้ยคือล็อกเด็ก เราจะไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับ นะผม แต่ถ้าเราหมุนคืนปุ๊บ อันเนี้ยเปิดจากภายในได้นะครับ ต่อให้รถล็อกก็ตาม แต่ว่าภายนอกมันเปิดไม่ได้ อันนี้คือระบบล็อกเด็กเนาะนะฮะนะ มีครบเห็นไหมครบหมดเลยนะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็เป็นวัดลิงก์ชนิดเดียวกันกับ รุ่นพี่นะครับ รุ่น สปอร์ต รุ่นไทเทเนียม รุ่น Wildtrak รุ่นแพลตินัม วัดลิงก์นะครับหน้าด้านหลังอันนี้ อันนี้ขายเลยนะ ขายเลยนะด้านหลังนะครับ คือชุดแต่งไฟไฟเดิมของ Everest TREND นะครับ มันจะมีแค่นี้ มันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ย เราเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนในที่นี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็น signature นะ เปลี่ยนแบบเต็มระบบนะครับ กิมมิกไฟเลี้ยวเห็นไหมไฟวิ่งแบบ เกินคาเยนแล้วนะครับ ได้ทุกอย่าง นี่เห็นปะ อย่างเฟี้ยวนะฮะ อ่ะ เอาอีกทีนึง เห็นไหม โอ้โห สวยมากนะครับ นะ เป็นอะไรชอบ ถ้าเป็นรถตัวเองก็ทำนะครับ ทำเลย ถ้าเป็นรถผมนะ มีกล้องมองขณะถอยหลังนะครับผม ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ให้ดูนะครับ เป็นแบบเปิดมือนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบไฟนะครับ ไม่ต้องกลัวปิดทับหัวเด็กเนาะ เพราะว่าถ้าจะปิดเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> นะฮะ อ่ะ ภายใน เบาะมีสามแถวเหมือนกันนะครับผม นี่ ปิดไปนะ มาภายในกันนะครับ ภายในของ Everest เทน นะครับ เบาะ คู่หน้าไม่ใช่นะ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้า แปดทิศทางนะครับ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้าแปดทิศทางเนาะ นะฮะ ฝั่งผู้โดยสาร ยังเป็นแมนนวลอยู่ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับนะแล้วก็ ระบบสตาร์ทก็เป็น push start แล้วนะครับ เพราะว่ากุญแจมันมาให้ให้เป็นรีโมทเนาะ สิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้เราได้ใช้งานจริงแน่นอนคือนี่ จุดวางเครื่องดื่มต่างๆของเรานะครับ ดื่มน้ำดื่มกาแฟ ดื่มชูกำลังนะครับ ตรงนี้จะวางน้ำตรงนี้อาจจะวางชูกำลัง ตรงนี้จะวางกาแฟ เยอะมากนะครับ Everest เทน มีให้เหมือนกันนะครับ เยอะเลยหนึ่งจุดสองจุด ตรงนี้วางได้สอง สองขวดก็จะเป็นนับเป็นสามเลยนะ แล้วก็ตรงกลางอีกสอง สี่ ห้า ฝั่งนู้นอีก สาม แปด แปดจุดยังไม่รวมข้างหลังอีกนะ ข้างหลังตรงแถวสองมีให้อีกสอง แล้วตรงประตูมีให้อีกเหมือนรถบรรทุกน้ำนะครับนะมีจุดวางน้ำให้เยอะมากนะครับนะฮะเพราะว่าไม่ต้องแย่งกันเนาะบางที่บางรุ่นมีสองจุดนะครับ แค่คู่หน้าข้างหลังก็ไม่รู้จะวางที่ไหนนะครับ นี่คือ Everest เทน เนาะมาดูข้างในนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มี multifunction อยู่แล้วนะครับ ควบคุมหน้าจอนี้หน้าจอนี้บนพวงมาลัยได้เลยนะครับ สามารถปรับทิศทางได้นะครับ ขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับนะก็เลือกระดับที่เราถนัดนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้เราควบคุมไฟเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกก้านปัดน้ำฝนต่างๆนานาแต่ว่าคันนี้ได้ปัดน้ำฝนออโต้อยู่แล้วนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ เป็นดิจิตอลนะฮะมีบอกเกียร์บอกข้อมูลต่างๆ การขับขี่ระยะทางแล้วก็เวลาขับขี่รวมถึงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ บอกหมดเลยเนาะคันนี้มี AdBlue AdBlue ดูยังไงนะครับ กดไปที่สามขีดตรงนี้นะบนพวงมาลัยนะครับ เราเลื่อนลงมาล่างสุด เจอซ่อมบำรุงนะครับ เลื่อนเรื่องไปมาตรวัด AdBlue หรือปริมาณ AdBlue นะครับ กดเข้าไปสักอันหนึ่งไม่ต้องเติมนะฮะหรือมาตรวัดเขาจะบอกว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะไม่บอกเสยนะครับนะไม่เป็นไรอยู่ข้างล่างนะครับ เข้าผิดนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลที่ AdBlue คันนี้วิ่งได้ แต่ทีเนี้ยมันจะบวกลบตามการขับขี่ของเรานะครับ มันไม่ได้อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตลอดนะครับ บางคนเท้าหนักก็ใช้ AdBlue เยอะหน่อยนะครับ มันก็จะลดลงไปเนาะเพราะว่าบางทีแบบบางคนออกรถไปไม่ถึงปี เขาก็จะบอกว่าวิ่งหมื่นห้าหรือหมื่นหนึ่งค่อยเข้ามาเปลี่ยน AdBlue แต่บางคนวิ่งไปแค่เจ็ดพันโล AdBlue หมดแล้วนะครับ อันนี้มันก็อยู่ตามเท้าเรานะครับ เพราะว่ายิ่งเราเท้าหนักการปล่อยไอเสียก็จะออกมาเยอะนะฮะทำให้มันต้องมีการฉีด AdBlue ออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่เท้าเราเลยนะฮะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ที่มี AdBlue เนาะคุณภาพน้ำมันเครื่องก็ปกติมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูได้นะครับอ่ะสำหรับหน้าจอก็รวมๆประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูตรงกลางนะครับนะตรงกลางเป็นจอ สิบ นิ้วนะครับผมมี Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันหมดชาร์จอ่าเขาเรียกว่า Bluetooth หรือเสียบสายก็ได้นะครับผมมี Wireless Charger แต่มีหนึ่งอย่างเป็นฟังก์ชันลับนะของรถ Ford ก็คือ Sketch หรือโปรแกรม Paint นะฮะ จริงๆมันไม่ได้ลับนะ มันตั้งโชว์โดดๆตรงนี้เลยเนี่ยครับมันคือตัวนี้นะ แต่เราไม่ค่อยได้เห็นเราไม่ค่อยได้เล่น เพราะก็ไม่รู้จะทำทำไม ไม่รู้จะเล่นทำไมเหมือนกันนี่ เลือกปุ๊บแล้วก็วาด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 หรือเนี่ยเราเข้ามานั่งวาดเพลินๆก็ได้นะครับ ในขณะที่เราไม่รู้จะทำอะไร จอดรอ แฟนเข้าห้องน้ำจอดรอรับลูกหรือให้ลูกเข้ามาเล่น ก็ได้นะครับ ไฟในห้องโดยสารมีให้นะครับผมเลือกปิดทั้งโซนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมปิดทั้งโซนปุ๊บอันนี้ปิดหมดเลย หรือถ้ามีคนนั่งข้างหลังแล้วเปิดนะเขาเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่า มันแยงตาเราเราอยากจะปิดของเขานะครับ เราปิดได้ที่ตรงนี้เราเปิดก่อนแล้วเราปิดนี่คือควบคุมได้หมดเลย ทั้ง จากคนขับควบคุมเองหมดเลยนะครับผมแอร์หลังทีนี้เรามาแอร์หลังกัน นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมตรงนี้มันจะเขียนว่าด้านหลัง นะครับ เรากดปุ๊บนะฮะ อันนี้ด้านหลังปิดอยู่เราสามารถเปิดได้ ซึ่งแอร์หลังเนี่ย เราควบคุมได้หมดเลยนะ คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะควบคุมได้แค่ระบบความแรงพัดลม แต่ตรงเนี้ยเราจะ ควบคุมอุณหภูมิได้หมดเลยนะครับ นี่ นะฮะเราก็ใช้อุณหภูมิเดียวกันกับด้านหน้า นะครับ เห็นไหม นะฮะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับ Everest สิบคันนี้เนาะเกียร์อัตโนมัติหก สปีดเบรกมือไฟฟ้านะครับผมโหมดการขับขี่สี่โหมด มีเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ราคาแค่ล้านสองอันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะหนึ่งสองสี่เก้านะครับผมอ่ะ Everest สิบคันนี้ ฟังก์ชันตอบโจทย์ไหมถูกใจไหมกับออปชันที่ผมพูดไปนะครับสิ่งที่ได้เนาะนะ ราคาหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาท อันนี้เป็นราคาเต็ม แต่ถ้าโปรโมชั่นหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท บวกอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าสีขาวมุกนะครับผม ออปชันที่พูดมาถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตาม ถ้าอยากได้แบบนี้กดเบอร์โทรด้านล่าง เบอร์ผมเอง Art Car Project อี พี หน้า Car Project จะหยิบรถรุ่นอะไรมา ให้คุณผู้ชมได้รับชมและเป็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่กำลังหารถยนต์ Ford หนึ่งคันอยู่ นะครับผม กดไลค์กดติดตาม วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ